สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะมาเก็บ What the heck แต่ darling อัก วันนี้ก็จะมาเก็บ อักนะคะทุกคน วันนี้ป้านุชก็มาถึงสวีเดนแล้วนะคะทุกคนจ๋า ก็เข้าป่ามาหา เก็บสะเดาป่าเนาะสะเดาสวีเดน คนไทยเขาก็จะเรียกผักอะไรล่ะ ที่จะเอาไปแกง ขมๆอ่ะที่บ้านเราเรียกอะไรนะ เดี๋ยว อ๋อผัก ขี้เหล็ก คิดว่าขี้เหล็กนะ ที่ขมๆบ้านเราเนาะแกงขี้เหล็กอ่ะ นี่เลยนะคะทุกคน แต่ที่นี่เขาจะเรียกสะเดาเนาะ ผักสะเดาสวีเดน <laughs> ป้านุชก็เลยจะเก็บเอาไปให้แม่นะคะทุกคนจ้า จะเก็บไปสัก เอาไปต้มให้ได้สัก2 กิโลเนาะแฟนเขาก็มาช่วยเก็บนะ ต้มแล้วคั้นน้ำแล้วให้ได้สัก2 กิโลนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะเก็บเลยนะคะทุกคนจ้า เนี่ย เต็มเป็นป่าเลยนะคะทุกคนเป็นดงเลยเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะเก็บเลยนะคะทุกคนจ้า ตอนนี้แฟนเขาก็มาช่วยเก็บนะคะทุกคน ให้เขามาช่วยเก็บด้วยนะคะ เก็บใหญ่เลยนะคะทุกคนจ้า ฮัลโหล darling
Hello, hello.
<laughs> เก็บเพลินไปเลยนะคะทุกคนจ้า มันจะวายแล้วนะคะ เหลือแค่ นี้เป็น คิดว่า ยังมีโชคอยู่นะคะทุกคนยังไม่หมดเนาะเหลือหน่อย ป้านุชก็จะเริ่มเก็บเลยนะคะทุกคน เก็บเลยนะคะ นี่เขาจะเก็บไม่เอี่ยมหรอกแฟนน่ะ ก็จะเป็น นี่เลยป้านุชก็จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ ก็จะสูงหน่อยเนาะ <laughs> นู่นเจ้านายช่วยเก็บ มันตรงนี้มันก็จะเป็นเกาะๆหนึ่ง ก็พออยู่นะคะทุกคนจะเอาไปให้แม่ลองเนาะจะให้แม่ลองกิน แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักป้านุชก็จะเอาไปให้แม่นะคะทุกคนจ้า นี่นะคะทุกคน ก็จะได้เป็นยอดอย่างนี้นะคะ เนี่ย สะเดาสวีเดนนะคะทุกคนจ้า ถ้าเอาไปแกงแล้วเหมือนกับขี้เหล็กบ้านเราเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่หมูนะคะทุกคนใส่กะทิ นู่นยอดสูงลิบเลย เดี๋ยว ป้านุชจะขึ้นได้นะเนี่ยอึ๊บ <laughs> ขึ้นตรงนี้นะคะทุกคน มันจะมีสูงๆเนาะ โอ้ ยังไง <laughs> จะตกไหมเนี่ย <laughs> แท็ก โอ้ย แท็กสมิเก อยู่สูงมากเลยทุกคน อุ้ย แต่ลิงเนี่ย อุ้ยเกือบตกไหม โอ้ยจะขออภัยนะคะทุกคนจ๋า พอนุชขึ้นมา อยากได้ มาตรงนี้อีกนะคะ เว้นตา ข้ามดีสิ ก็จะมีเยอะอยู่นะคะทุกคนป้านุชคิดว่า ไม่มีใครมาเก็บนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชก็จะเร่งเก็บเลยนะคะ <laughs> จะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ ว่าขี้เหล็กสวีเดนเขาเป็นยังไงไม่ใช่ขี้เหล็กเลย สะเดา สะเดาอ่ะเหมือนยอดสะเดาบ้านเราเลยทุกคนจ๋าดู นี่เหมือนมาก นี่มันเป็นดงเลยนะคะเนี่ย ดีนะป้านุชยังมาทัน อย่างนั้นไม่ได้เอาไปฝากแม่เลย แม่บอกแม่ไม่รู้จักพอ
Mm. Mm.
ลูกตา นี่ลูกตาก็
Hoa.
โอเคขี้วัว <laughs> แฟนบอกเหม็นขี้วัวตรงไหน
Häst.
เฮสยอกติงกาเฮด เหม็นขี้ม้านะคะทุกคนเขามีเลี้ยงม้าอยู่นะคะ แฟนบอกเหม็น แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นป่าเนาะ ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าหนูก็จะพอแล้วนะคะทุกคนจ๋า ได้แล้วแหละของฝาก เอาไปให้แม่ที่ประเทศไทยนะคะ ของฝากจากสวีเดน คือสะเดา สะเดาสวีเดนนะคะ สะเดาสวีเดนเนาะ กินแล้วมันจะระบายในลำไส้นะคะทุกคนจ๋า แบบดีมากอะ ตอนนี้คิดว่าหน้ามันดีจริงๆนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะกินแล้วดีท็อกมากเลย ไงป้านุชก็ขอฝาก กดติดตามป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋า เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ป้านุชนะคะจะได้ดูคลิปทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้านุชด้วยนะคะ สวัสดีนะคะสุขภาพแข็งแรงจ้า บ๊ายบาย